Mini Expo นครสวรรค์ ต้องยอมรับว่าประสบความสำเร็จอย่างมากจากการจัดงาน Mini Expo สัญจรครั้งที่ 1 วันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน 2557 ที่โรงแรมต้นน้ำมอราชภัฏจังหวัดนครสวรรค์จากความมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จของนักธุรกิจเซนเน็ตเวิร์กทุกท่านทุกสายงาน บริษัทเซนเน็ตเวิร์กจำกัดจึงได้จัดงาน Mini Expo สัญจรขึ้นเป็นครั้งแรก การจัดงานครั้งนี้นับได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างสูง ทะลุเกินเป้าหมายทุกประการ การดำเนินรายการที่เข้มข้นและลึกทุกมิติ ทั้งการให้ข้อมูลพิเศษทางผลิตภัณฑ์ของเซนเพื่อให้บรรดาสมาชิกเก่าและใหม่ รวมถึงผู้สนใจทั่วไปได้รู้ ทางบริษัทเซนเน็ตเวิร์กจำกัดขอขอบคุณอย่างจริงใจกับวิทยากรทุกท่าน ผู้นำนักธุรกิจทุกท่าน น้องๆพี่ๆทีมงานของบริษัททุกคนที่ทำให้งานครั้งนี้สำเร็จผลอย่างน่าภาคภูมิใจ และขอขอบคุณอาจารย์เพชรรุ่ง สมาชิกเซนคนเก่งที่ยกทีมดนตรีเครื่องเสียงและสาวสวยมาสร้างบรรยากาศอย่างครึกครื้นที่ขาดไม่ได้คือท่านประธานโปพิสิทธิ์กล่าวต้อนรับสมาชิกเก่าและใหม่ในงานได้ประทับใจสร้างความมั่นใจเกินร้อยให้กับนักธุรกิจเซนทุกๆท่าน งานดีแบบนี้เซนเน็ตเวิร์กจะจัดอย่างต่อเนื่องเพื่อนักธุรกิจเซนทั่วประเทศ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ขอคนเดินทางอยู่ที่หน้าอาคาร ต้นน้ำมราชภัฏนครสวรรค์ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานของ Mini Expo ของเซนเน็ตเวิร์กและวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วกับหนึ่งแม่เหล็กหนึ่งเมล็ดทราย หนึ่งแกนนำของเซนเน็ตเวิร์กคุณนกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนกนะคะ อยู่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี วันนี้งานยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ ยิ่งใหญ่จริงๆ งานเอ็กซ์โปนครสวรรค์ วันนี้พาทีมงานมาประมาณ 10 คน แต่ว่ามาเปิด Diamond Speed นะคะ เพชร7 ลูก 7 ลูกค่ะ วันนี้ ยอดออเดอร์เยอะมาก แล้วก็มีความสุขมากค่ะ ไม่คาดคิดว่าเมื่อหลายเดือนก่อนมาที่นี่ยังไม่เติบโตเท่านี้เลย แต่มาวันนี้เจริญเติบโตมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ
วันนี้เห็นคนเยอะมากค่ะ ห้องนี้เต็มไปหมดเลยค่ะ ที่นั่งไม่พอค่ะ
ถึงขนาดห้องแตก
ใช่ค่ะ ถึงขนาดเรียกว่าห้องแตกคนล้นหลามวันนี้นะคะ สุดยอดจริง ๆ ค่ะวันนี้เซนเน็ตเวิร์กของเราค่ะ
คุณนก พูดยืนยันเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้าน
ค่ะท่านผู้ชมคะ คุณโชคดีมากค่ะ ที่ได้ดูช่องเซ็นทรัลชาแนลแล้วก็ได้มาเจอพวกเรา นักธุรกิจเซนเน็ตเวิร์กค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ทั้งหลายแผนการตลาดทั้งหลายที่สุดยอดที่สุดในประเทศไทย เยี่ยมยอดที่สุดในประเทศไทย ติดต่อได้ค่ะ ที่นกอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะคะ 086 086-320-8848 ค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ เพื่อความรวย 086-320-8848 แล้วมารวยด้วยกันที่เซนเน็ตเวิร์คค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับมารวยด้วยกัน รวยไม่รู้จักเลิก มารวยด้วยกันเหมือนกับคำยืนยันของคุณนก ที่ยืนยัน ที่บอกกับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ ถ้าสนใจโทรเข้ามาพูดโทรเข้ามาคุยกับเขาแล้วคุณจะโชคดีครับท่านผู้ชมครับจากเราขอคนเดินทางครับ